สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับน้องยอดทองนะครับ แล้วก็น้องศักดิ์นะครับควานศักดิ์นะครับแล้วก็ ควานของแม่พูนทรัพย์นะครับที่มาช่วยนะครับไลฟ์สดตะกร้าผลไม้นะครับครับตอนนี้นะครับก็มาส่งน้องยอดทองนะครับกับแม่พูนทรัพย์นะครับกลับบ้าน
ไม่จู้ได้อ่ะสิ
สลานะครับ หลังจากนะครับมามาช่วยไลฟ์นะครับสองวันนะครับที่นี่นะครับ แม่พูนทรัพย์นะครับเป็นช้างที่ขึ้นรถยากอีกเชือกหนึ่งเช่นกันนะครับ นี่นะครับ
เนี่ยที่สาขาเราเป็นการผมคัดคัดไม้เลยรู้ ทำในการที่คัดมารถนอกเลย เด็กเลยนะ ไงไง
ครับน้องยอดทองนะครับขึ้นรถแล้วนะครับกับแม่บุญทรัพย์นะครับเพื่อจะเดินทางนะครับไปที่ บ้านสลานะครับบ้านคืนนะครับหลังจากจากบ้านมาหนึ่งคืนนะครับเมื่อคืนนะครับ ก็นอนที่นี่นะครับ
ต้นคัดเลยเหรอ
แต่มาแล้วจุดต้นโค้งไอ้ที่
เรื่องรู้
เออเจ็ดหน้าเนาะแต่ว่าหน้ามวยเนาะ ไปมูเจียงในเล็ด ไปให้อาเจียงให้พื้นเลยความความต้นที่ละเก่งเนาะเยอะ
ครับต่อไปนี้นะครับจากนี้นะครับพ่อใหญ่ก็อยู่เชือกเดียวนะครับเชือกเดียวไปก่อนนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องศักดิ์นะครับที่มาช่วยนะครับมาช่วย นำช้างมาช่วยนะครับมาช่วยไลฟ์นะครับ ตะกร้าผลไม้นะครับเพื่อที่จะสร้างบ้านนะครับให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องศักดิ์นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับควานของ คุณแม่บุญทรัพย์นะครับครับน้องช้างน้องยอดทองครับตอนนี้ก็กลับแล้วนะครับเดินทางแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาช่วยไลฟ์นะครับ ครับพรุ่งพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่นะครับก็พ่อใหญ่ก็คงอยู่ไลฟ์แค่เชือกเดียวนะครับก็ฝากแม่ๆทุกๆท่านนะครับ ก็เข้ามาดูมาชมนะครับการไลฟ์สดตะกร้าผลไม้นะครับของวันพรุ่งนี้นะครับก็ เป็นเวลาช่วงสิบโมงนะครับสิบโมง นะครับจะเริ่มเปิดไลฟ์เวลาสิบโมงนะครับสิบโมงเช้านะครับก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับเข้ามาดูมาชมนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ครับตอนนี้นะครับน้องยอดทองก็ขึ้นรถนะครับเรียบร้อยนะครับรถเดินทางแล้วนะครับตอนนี้เลี้ยวรถออกนะครับ ไปแล้วนะครับ ครับไปแล้วนะครับน้องน้องศักดิ์นะครับกับน้องเสงนะครับ เป็นควานของ ส่วนน้องศักดิ์นะเป็นควานของยอดทองครับ น้องแสงนะครับ ก็เป็นควานมาจากมหาสารคามนะครับ เป็น ควานที่ดูแลแม่พูนทรัพย์รอนะครับ ระหว่างพ่อผมพาพ่อใหญ่ไปรักษาที่กำแพงแสนนะครับ ครับส่วนคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องพ่อพลายทองคูณด้วยครับ ขอบคุณครับ